เฮ้ยน้อง แถวนี้มีประวัติเหรอเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ปะ
จัดไปพี่ผมเด็กวัดสังเวชไปลุยกัน บางลำพูเป็นชุมชนมาช้านานจนมีการขุดคลองที่ให้ผู้คนไว้ใช้งาน ต่อมาเป็นย่านที่มีผู้คนอย่างล้นหลาม เพราะเป็นศูนย์การค้าที่มีที่เที่ยวมากมาย
เฮ้ยน้องแถวนี้มีอะไรเด็ดอีก จัดมาให้หมดเลย
ถนนข้าวสารเคยเป็นโรงสีข้าว ต่อมาเป็นชุมชนที่มีผู้คนอยู่มาก ปี 2525 เริ่มมีเข้ามาของต่างชาติ เป็นถนนที่คึกคักยาวนานถึงปัจจุบัน ไปกันต่อที่ถนนพระสุเมรุ เป็นที่ตั้งของป้อมของจริงไม่ใช่เกมร.1จัดสร้างไว้ป้องกันอย่างชัดเจน ปัจจุบันเป็นอนุสรณ์ที่สำคัญของชาติไทย ในย่านบางลำพูมีเชื้อชาติอยู่มากมาย เชื้อไทยมุสลิมมอญจีนอยู่รอบกาย สถาปัตยกรรมที่ชัดเจนด้วยลวดลาย มีความสวยอีกเยอะที่พวกคุณต้องมาดู เรื่องราวบางลำพูมีหลายเรื่องมากนัก และย่านที่ตรงนี้ถ้าพวกคุณได้รู้จัก จะพูดได้สี่คำว่ารักบางลำพู